อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
ความเดิมตอนที่แล้ว
ไม่ต้องเอิ่มขนาดนั้น
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับสวัสดีผมกราบผม newzkung กับเกม Super Five Nights at Freddy's นะครับผมวันนี้ก็มีคำว่า It's me พร้อมกับ Golden Freddy นะผมกับคืนที่ 4 ตอนท้ายและคืนที่ 5 part ที่ 5 นะครับผมโอเคต่อจากจุดเดิมนะผมตอนนี้น่าจะเปลี่ยนไปตรงที่ เราช่วย Shadow Bonnie แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น Shadow Bonnie เนี่ยจะมี story ต่อไม่ต้องบอกว่าช่วยฉันด้วยแล้วอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป อย่าช่วยฉันด้วยนะโอ้ลอยได้ แล้วก็ เข้าไปในตู้เกมเหรอ โว้ตู้เกมนั้นตู้เกมอะไรวะผมไม่ได้จำชื่อไว้อะ โอ้เข้าไปตู้เกมแล้วก็โอ้อุ๊ยลอยได้ด้วย เหมือนในนั้นในมินิเกมนะครับผมมินิเกมที่เราเห็นในภาค3หรือภาค4แหละน่าจะภาค3นะครับผม ให้ทำอะไรอ่ะ เราขึ้นไปบริเวณไหนสักจุดปะที่ผมจำได้ลงล่างหรือสักอย่างเนี่ยตาม ไอ้ นั่นแหละตามของภาค3นะครับผม ลงแถวนี้ปะลองมั่วๆไปรอบๆทิศสิ่งล่างนะสิ่งล่าง ลอยขึ้นไปขึ้นไป จะเป็นตรงนี้ปะตรงด้านซ้ายที่มีมุมที่มีเนี่ยโอเคได้แล้วโอเคไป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  หลุดไปหลุดคอไปติดติดติดเอ้ยหลุดไปจากจอนี่ซะ โอ้โหโอเคกดรัวๆโอเคต้องกดคลิกรัวๆนะครับผมแล้วก็หลุดจอไปอ๋อฮะเชื่อมโยง story เรื่องราวเขากับ อีกมิติหนึ่ง อ๋อเชื่อมโยงกันอย่างนี้เลยเหรอ แล้วไงต่อมีจุดไหนโอเคข้างบนเห็นไหมอ๋อโอเค <laughs> ไปได้หัวติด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  อ๋อต้องโอเคต้อง คลิกซ้ายแล้วคลิกขึ้นเลยมันติดติด อ๋อต้องคลิก spacebar ไม่ใช่ซ้ายขึ้น spacebar นะผมให้ตัวลอยขึ้นไปข้างบน เฮ้ยมาดูมุมมองนี้ดูกราฟิกมันดูดีขึ้นพอเข้าใจ story มากขึ้นวะ อันนี้เข้ามาในบ้านภาค4เว้ยเฮ้ยโอเคค่อยขึ้นมาเรื่อยๆทีละขั้น แล้วปั๊บไปด้านมุมซ้ายมุมขวาบนนะผม โอ้โห ช่างดีไซน์ด่านมากเลยมีพัดลมมีห้องฟุ้งฟริ้งน่ารักนะครับผม เรียกไปไหนต่อเนี่ย หลุด map ไปเรียบร้อยแล้วนะผมไปสู่อีก map หนึ่ง พับเพชรเหรอกับ ร้านเฟดดี้ อ๋อฮะเข้าไงวะ เดี๋ยวโอเคต้องคลิกขวา <laughs> โอ้ my god หลากหลาย มุมมองมุมกล้องมุมการกดด้วยกัน โอเค เรียบร้อยแล้วไงต่อโอเคด้านบนนั้นอึ๊บบินไป โอเคทางนี้ปะ โอเค เฮ้ยชอบดีไซน์การวางด่านว่ะ สุดยอดอะต้องดูมุมที่ดีๆนะผมแล้วก็ โอเคไปหาเด็กน้อยที่กำลังร้องไห้อยู่นะผม ว่าไงจ๊ะเด็กน้อยทำไมถึงเศร้าล่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ติดอยู่ในเครื่องเล่นเกมเหรอจ๊ะเธอจ๋า ตาเอ แห่ยิ้มสวยไหมครับเรายิ้มสวยนะ ไม่เป็นไรนะเธอไม่ต้องร้องไห้ต่อไปแล้วนะลูกชายลูกชายเหรอ ฉันเอง อ๋อ หา อุ๊ยมอง <laughs> ดูตามอง ทุกอย่างจะไม่เป็นไรนะเพราะจะได้ไปสู่ที่ที่ดีกว่านี้นะ อันนี้คือคนที่บอกว่าตายไปใช่ไหมเพราะว่าสปริงล็อกมันบทขยี้ตัวเองแสดงว่าต้องเป็นคนในครอบครัว ก็คือเป็นคนที่มีลูกแล้วแล้วก็ลูกร้องไห้เพราะเสียพ่อไปเหรอ ป้าป้า อันนี้ ใช่พระเพทเปล่าไม่แน่ใจนะ คนที่เป็นเด็กอะจำไม่ได้พระเพทหน้าตาเป็นไง อ๋อเดี๋ยวนะ คือจะบอกว่า Shadow Freddy กับ Shadow Bonnie เป็น ด้วยกันหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเลยนะ มีสิ่งสุดท้ายที่ฉันจะหลงเหลืออยู่นะที่คงหลงเหลืออยู่อะ นั่นมันก็คืออะไรเหรอ เธอได้เห็นเร็วๆนี้นะ ไม่ได้คุยกับใครอะ ใครคุยกัน โอเคผ่านไปคืนหนึ่งนะผมเข้าสู่วันที่5ใน part ต่อไปนะครับผมเรื่องราวจะเป็นยังไงกันแน่นั้น ก็รับชมได้ในคราวหน้าครับกับเกม Five Nights at Freddy's Super Five Nights at Freddy's นะครับผม โอเค Freddy Fazbear หลายวันต่อมางั้นเหรอ ทำไมงั้นล่ะ มันควรจะเป็นวันต่อไปไม่ใช่เหรอ โอเคจัดงานปาร์ตี้ วันเกิดให้ใครไม่รู้นะครับผม ฉันจะเป็นเพื่อนเธอเองนะจนกระทั่งจบงานนี้ร่วมงานปาร์ตี้กันดีกว่าส่งงานปาร์ตี้กันดีกว่านะ ไม่ต้องกลัวนะพวกเราจะตามหาทางที่จะไปร่วมปาร์ตี้กันอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นดนตรีออกเป็นเหมือนเป็นร้องเพลงนะผมใช้คำว่า Join the Party ฉันอยู่ที่นี่นะเพื่อพวกเราจะได้สนุกด้วยกันผ่านวันที่สนุกหนานนี้ด้วยกันไปร่วมงานปาร์ตี้กันดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับผม สีเขียวนี่ใครเนี่ยโอเคโชว์จบแล้วนะเด็กๆอ๋อปิดงานอะไรอย่างนี้วันเกิดใครไม่รู้ นะครับผมเฟรดดี้และ กลุ่มแก๊งก็ต้องพักผ่อนแล้วนะ หลังจากเรื่องทั้งหมดนี้เขาและก็เพื่อนๆของเขาก็เริ่มเก่ากันแล้วนะ รู้เปล่าอ๋อคือจะเริ่มพักผ่อนอ๋อ retirement ไม่ใช่พักเฉยๆคือถ้าเกิดเป็นคนก็คือเกษียณอายุอ่ะก็คือเกษียณจากการใช้งานอะไรเงี้ยครับผมถึงเวลาบอกลาพวกเขาแล้วหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ คนจ้องมองกันเต็มตรงกลาง ลาก่อนบอนนี่ฉันจะไม่ลืมเธอเลย แอบเศร้าเนี่ยมีความเศร้าดราม่าลาก่อนนะชิก้า พิซซ่าของคุณนี่อร่อยที่สุดในเมืองนี้เลยนะ ลาก่อนนะกัปตันฟ็อกซี่ รู้สึกดีใจที่ได้เจอเธออีกครั้งนึงอ่ะ ลาก่อนนะเฟรดดี้ฉัน ฉันก็คิดถึงคุณนะอ๋อแล้วเป็นเด็กข้างในก็ร้องไห้เฉยเลยประเด็น ฉันจะคิดถึงเธอเช่นกันเพื่อเธอทุกคนเลยอ่ะ เหลือคนเดียวเฉยเลย คนหนึ่งเขากลับไปหมดแล้วเนี่ย แดเนียลรีบมาเร็วสิเขาจะปิดร้านแล้วนะ งอ ฉันไปแล้วนะ ฉันก็แค่เหมือนกับได้ยินเสียงเฟรดดี้เมื่อกี้นี้อ่ะโอ้โห อย่ามีใครมาตีหัวนะ กำลังร้องไห้ด้วยอ่ะ อ๋อ ในช่วงเวลาตีห้าไอ้ไม่ใช่ตีห้าช่วงคืนที่5นะครับผมจริงๆมันผ่านไปหลายคืนได้แหละข้ามจริงๆน่าจะคืนที่เท่าไหร่เป็นเดือนเป็นหลายวันผ่านไปประมาณสักคืนที่40แล้วมั้งผมว่าแต่ว่ามันก็ยอมทรมานยอมทรหดอดทนจนกระทั่งถึงเวลานี้นะผมเพื่อให้เรื่องราวมันจบกันจะจบตอนท้ายกับช่วงเวลานี้อาจจะเพราะว่ายามคนนั้นหายไปแล้วนะผมก็เลยหาไม่เจอนะโอเคมีหนูนำทางด้วย กับตัวนี่มันคืออะไร Shadow Freddy ใช่ไหมโอเค นี่รู้สึกเริ่มมืดทุกอย่างมืดมิดนะครับผมตามฉันมาโอเคได้เวลาเดินตามนะครับผมวันนี้มีแต่ตัว Freddy ที่ลืมตาอาจจะเพราะไม่ใช้งานแล้วก็ได้เพราะว่าปิดการใช้งานเรียบร้อยแล้วทำให้ เนี่ยทุกตัวก็กด C ไม่ได้แล้วตอนนี้คือมีแต่ตัวนี้ตัวเดียวที่ขยับได้นะผมแล้วสภาพของที่นี่ก็มีน้ำรั่วซึมมาด้วยนะก็แสดงว่าเขาปิดแล้วก็ไปทิ้งน้ำลอยแล้วมีหนูด้วย สวัสดีจ้าหนูจ๋า แล้วไปไหนวะมันตามไปไหนไม่รู้อะไม่บอกทางนะเมื่อกี้นี้ โอเคน้ำหยดไปทั่วเลยนะผม บอกแล้วผมชอบดีไซน์การออกแบบเกมนี้นะ น่าสนใจมากเลยอะแล้วก็อุ้ยโอเคทางนี้ <laughs> ชัดเลยเห็นอะไรเห็นตัวนะครับผม ตามไปก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนก็อาจจะแก้ไขได้มั้งผมว่าเข้าน้ำไปด้วยกัน2คนโอเคว่าไงจ๊ะ กล้องหันทางนั้นเฉยด้วยเป็นทางนี้เหรอ ตามฉันมา ทางนี้เหรอ ทางนี้ไปไหนวะ error อะไรเนี่ยมันไม่ใช่ไปทางนี้อ่ะ อ๋อทางนี้คือทางที่จำได้แล้วทางเดียวกับที่ในภาค2มาที่มันมี cutscene แล้วมันมีช่วง error แล้วก็ไม่ให้ฉันเข้าไปเดี๋ยวนะ ผ่านทางนี้ไม่ได้ ทางโอเค ไม่ได้แล้วไงอุ้ยซาว อุ้ยฮะนั่นใครเหรอ โอ้ <laughs> สาวแม่งสาวแม่ง โอ้ยแล้วตัวนี้มันพาไปเรื่อยๆเหรอ งอ <laughs> เรียกทีละตัวลืมตาทีละตัว เขาต้องไปด้วยเหรอ ตามฉันมา เรารู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะเธอหลอกเราเรารู้นะเธอหลอกเรา ฉันเดินไปได้เดี๋ยวก่อนนะนั่นมันใครอ่ะตอนนี้พวกนี้ไม่เคยเห็นนี่นาเออใช่บอนนี่ไม่เคยเห็นฉันคิดว่าเขาต้องการที่จะ แสดงบางอย่างกับฉันนะเนี่ย โดนล่าไปตบเทียตัวแน่เลยผมว่าชัวร์ป้าบ ไม่ไปได้ไหมเรารู้แก้วเธอแล้ว นั่นมันนำเราเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องมันเนียนเหนียมเจียมเจียมเจียมเหนียมเจียมคืออะไร เราจะเข้าไปในห้องอื่นนะห้องนี้มีอะไรป้าดูให้ทั่วนะเผื่อจะมีอะไรที่เราเก็บได้หรือว่าหลบหนีมาได้นี่จริงตัวละครนี้โดดไปเอาไอ้นี้ได้ตัวเดียวนะผมลองเอาตัวละครอื่นมาตรงนี้แรกโดดไม่ถึงนะผมวันนี้โดดสูงมาก โอเคนี่ก็ยังอยู่ดีนะผมยังเป็นสภาพที่เห็นตั้งแต่ในคืนแรกๆเลยที่เราเปิดประตูห้องนี้ได้นะครับผมโอเคเราเดินดูให้ทั่วนะว่าจะมีอะไรหรือเปล่าที่เล่นได้อย่างน้อยผมอยากไปดูตรงนั้นนะตรงห้องรปภหน่อยนะว่าเราเดินไปได้หรือไม่นะผมเพราะว่าห้องรปภเป็นห้องที่ ต้องมีไฟพลังงานในการเปิดปิดประตูใช่ไหมตอนนี้มันไฟดับเรียบร้อยแล้วคือไม่มีพลังงานอะไรเลย จะนำอีกให้ตามไปอีกไม่ เราจะเข้าตรงนี้เลี้ยวไปเลย ไม่ตาม ไม่ตาม ไม่ตามไม่โอเคนะดูที่เข้าได้หรือไม่มันมืดมากแล้วตอนนี้ เข้าได้เว้ยโอเคห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้โอเคอลังการงานสร้างมาก ก็มีภาพนี้หน้าจอมอนิเตอร์นะครับผมที่ใช้มองพวกเรา อ่าฮะมีคัพเค้กข้างบนด้วยแล้วก็อยากได้นู่นนี่นั่น มีคัพเค้กพลาสติกของชิก้าด้วยที่ปกติชิก้าไว้ในมาไหนด้วยกัน ตรงนี้ก็ดูสบายดีนะเนี่ยเก้าอี้นั่งของรปภ นะครับผม โอเคห้องเป็นภาพดีนะ ก็ไม่รู้คงไม่มีใครมาอยู่นี่มั้งอาจจะมีก็ได้แต่โอเคแต่วิ่งนำเธอ <laughs> วิ่งนำโอเคคงต้องยอมผมว่าไม่น่าจะมีอะไรอะ แต่ห้องครัวทีให้แน่ใจว่าเรามีตัวพับเพชรหรือเปล่านะ ว่ายังอยู่หรือไม่นี่ก็ follow me จังไม่ follow เว้ย เรา <laughs> ถ้าเกิดจะให้ follow add friend มันดีกว่านะเราไม่ follow เราจะไม่กด follow เด็ดขาดเราต้องกด add friend มาเท่านั้นแล้วก็ อะไรก็ว่าไปทีนึง ไม่ใช่ Twitter ไม่ใช่ Facebook โอเคเข้าห้องน้ำไปโดนตุยต่อ ชัวร์ จ้าจ้าจ้า follow you จ้า <laughs> เรียงตัวเรียงตัวเรียงเบอร์ นะ ต้องตามอีกแล้วโอเคโอเคจ้าจ้าเชื่อก็เชื่อ แล้วก็เริ่มเหมือนกันเดี๋ยวก่อนนะ ผ่านตรงนั้นไม่ได้กันแน่เนี่ย ฉันผ่านไปไม่ได้อะฉันขยับไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียวเลยอะ ถึงตรงนี้แล้วมันจะค้างทุกตัวละครอ๋อฮะพอกลับมาปั๊บก็โดนพี่ม่วงทุบทีละตัวเรียงตัวเดี๋ยวก่อนนะนั่นมันเฟรดดี้นี่นาเพิ่งเห็นเหรอ แค่ทำกับเขาก็ได้ละเนี่ย เฉาะ อันนี้คือภาพขวานในมุมตรงครับผมตรงจนแบบดูไม่ออกว่าเป็นขวานเลย นะ แล้วก็ขาผ่าชิก้าเรียงตัว มีความเรียงเบอร์สุดๆเลยครับผมโอเคสวัสดีจ้าชิก้าจ๋าคนอื่นเขาเรียกหมดแล้วไม่รู้ตัวเลยเหรอไม่รู้ตัวทีละตัวนะคือเหมือนมันเรียกให้ตื่นทีละตัว ชิก้าจ๋ามาดิสิจ๋า มาตุยมาชิก้าบอกว่าคนอื่นไปไหนหมดกันแน่เนี่ยเหงาจังเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะแล้วคนอื่นไปไหนหมดเนี่ย บทนี่มา เอาว่าตามก็ตามอ่ะทุกคนทิ้งฉันไม่หมดเลยแล้วในเนี่ย ไม่แฟร์เลยอ่ะ ทุกคนโดนทุบหมดแล้วจ้ารู้เปล่าจ้าจ้าจ้า สวอนเล็กไหมสวอนเล็กก็ชอบท่าสวอนเล็กเลย ปุ้งฟริงอ่ะ follow me จ้าจ้าจ้าเราจะนำเธอไปเราจะไม่ให้เธอนำก่อน เราแนวเราอินดี้ แล้วเข้าเลี้ยวขวาได้ป่ะแล้วเข้าน้ำแล้วปวดฉี่อ่ะอันหนึ่ง ไม่แล้วขอทำธุระก่อนแล้วขอไปเด็ดดอกไม้ก่อน <laughs> ไม่ได้ด้วยเว้ยไม่ให้กลับไม่ให้ไปไม่ให้ไหนอะไรทั้งนั้น โอ้ ไอตัวที่เหมือนเฟดดี้ไปไหนกันแน่นะ แล้วก็โอเคเพิ่งเห็นอีกแล้ว ฉันรู้สึกว่าเหมือนมีกำแพงนะทั้งที่มันอ่ะเป็นแค่ทางที่ผ่านไปได้อ่ะทำไมกันนะเพราะเขาจะมาทุบเธอไงจ๊ะนั่นใครอ่ะ นั่นเธอนี่นะแดน นั่นเธอหรือเปล่าแดนนั่นจะหมายถึงแดเนียลปะ แดเนียลคือฟ็อกซี่ปะ จำไม่ผิดนะ ก็คือไม่ได้เห็นแล้ว follow มาถึงถ้ำเลยครับผม นั่นใครอะ โอเคแล้วผมถ้าเกิดเป็นโกลดี้เฟดดี้มันจะเดินไปไงวะลอยไปเหรอ สวัสดี ตามฉันมาจ้ะจ้ะจ้ะ ลองทางนี้ โอเคจ้ะจ้ะทางนี้ใกล้กว่าอ่ะไปบทได้มางงๆอยู่ฮะ บนเวทีว่างเปล่าเหรอเนี่ย ก็ไม่รู้สินะโอ้โคตรไวโอเคเราจะวิ่งแซงนะผมดี4แล้วเว้ย เวลาผ่านไปไวมากเนี่ยวิ่งแซงไว้ไม่สนใจ follow ใครใคร follow เมือง The Flash มากมีความ The Flash นะผมใคร follow เมืองไม่มีไม่ follow แต่ต้อง follow you you ต้อง follow me ไม่ใช่มี follow you โอเคเปล่า วิ่งโคตรไวอ่ะ follow me follow me จังไม่ follow เว้ยเกิดอะไรขึ้นนี่กันแน่เนี่ยข้างหลังดิมาเป็นหัวเป็นสภาพเละไปหมดเลยน่ะพวกนายอยู่นั้นหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่สามารถที่จะ ออกไปข้างในนั้นได้เข้าไปข้างในนั้นได้ พวกเขาต้องอยู่แถวนี้แน่ๆสักแห่งหนึ่ง <laughs> ข้างหลังไงที่เป็นซ่านอ่ะรู้สึกได้เลยอ่ะ โอ้เห็นเนี่ยเห็นแล้วปะ ตาเอ๋เลยพวกเธออยู่ตรงนี้ล่ะหวัดดี วิ่งมาทุบเลยตาเอ๋โอ้โห มุมอับเลยนะมึง แรง คือได้มุมอับอย่างนี้ได้ไงอ่ะเราตาเราไม่เห็นข้างนั้นพอดี ในที่สุดเขาก็ไปซะแล้วเรียบร้อยแล้ว ทำกันอย่างนี้เลยหรือ ครั้งนี้เธอทำได้ดีกว่าที่ฉันคิดนะเนี่ยวิลเลียม นี่เสียงใครวะสีม่วงๆไม่ใช่เสียงวิลเลียมไม่ใช่เสียงพวกกายนะพวกกายได้ตามตอนนี้ไม่ใช่วิลเลียมเหรอวิลเลียมแอปตันอะหรือไม่มันก็พูดกับตัวเองนะครับผมนะฮะใช่อะ พูดว่าตัวเองแบบดีมากทำได้ดีมากอะไรเงี้ยตรงนั้นนะผมหลังจากเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดนี้เธอสามารถที่จะจัดการกับหลักฐานทั้งหมดได้ ยูเหรอ มันสั่งการหรือกันแน่เนี่ย อ๋ออาจจะเป็นตัว Shadow Freddy สั่งการตรงนี้เหรอตัววิลเลียมแอปตันเหรอ ฉันยังหวังว่า มันจะไม่ลงเอยอย่างนี้นะแต่มันก็ไม่มีทางเลือกที่จะทำอื่นแล้วล่ะหันทางกลับไปไม่ได้อีกแล้ว สิ่งที่ทำลงไปอะไรอย่างนี้นะผม เฮ้ยังไงก็ตามหลังจากคืนนี้เป็นต้นไป มันก็จบลงแล้วนะ มืด มืดอุ้ย ตาขวายังคงมองอยู่ โอ้ยังไม่จบง่ายๆหรอกถึงตาโกลเด้นแล้วทำไงวะโกลเด้นบินนะ มีซาวด้วย อุ้ยวิญญาณเหรอ หากลายเป็นวิญญาณเฉย บัดดีพระเพทไมโนเน็ตว่าไงจ๊ะเกิดอะไรขึ้น ไมเคิลฟังนะ เพื่อนของเธอต้องการให้เธอช่วยในตอนนี้มากกว่าตอนไหนๆเลยล่ะนะ เธอเป็นคนเดียวที่สามารถที่จะจัดการเขาให้พ่ายแพ้ได้ เธอทำได้ถึงแม้คนอื่นทำไม่ได้ก็ตาม ประเมินค่าฉันช่างสูงเหลือเกิน ไปที่ห้องน้ำซะ มีประตูที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน คนอื่นผ่านไปไม่ได้ หุ่นตัวอื่นเข้าห้องน้ำไม่ได้นะ แต่ตัวนี้เข้าได้คือในสภาพที่เราเป็นวิญญาณหรือเป็นหมีอะ แต่เธอไม่ใช่หุ่นอนาโทติกแล้ว อ๋อฮะ เธอคือวิญญาณ เพราะฉันคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน เธอมีความหวังเดียวกับพวกเรานะของใช่พวกเราถูกแล้ว เอาหลับไปได้แล้วล่ะ โอเคแล้วโอเคเล่นเป็นวิญญาณไมเคิลนะผม ไปก็ได้ แล้วใส่ได้ไหมเนี่ยมันมืดเกินไป <laughs> จะทะเลอะไรอู้หนูตกใจหนู มีเสียงในประเด็น โอเคเป็นวิญญาณที่โอ้โหมืดโคตรโอเคไม่ไปก็ได้ คงไม่มีอะไรซ่อนอยู่มั้งน่าจะไม่มีมั้งแต่มันเป็นโกลเด้นเฟรดดี้ไม่เคยเป็นตัวละครที่เราคุมได้ตั้งแต่แรกนะผมอาจจะมี ก็ได้แต่ก็ขี้เกียจอะนะ <laughs> ไปก็ดับหมดแล้วน่าจะไม่มีอะไรมั้งเข้าน้ำนะครับผมปวดฉี่นิดนึงโอเคเจอแล้วหัวเพื่อนๆเรา เข้าห้องนี้สินะได้เลยห้องนี้ดูซิมีอะไรกันแน่นะครับผม ตู้เกมพังๆ กับหุ่นสปริงแท็บและเอกสารอีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็คือตามไอ้นั่นน่ะตามในตอนจบของ Five Nights at Freddy's ภาค 3 ที่เราเห็นนั่นแหละนะครับผม อ่าฮ่ามีเอกสารมากมายที่ฉันกำลังตามหาอยู่เลยนะเนี่ย โอ้วิญญาณเด็กทั้งสี่ เฮ้ย พวกนายจะไหนกันแน่เนี่ย อ๋อตาม story เป็นวิญญาณอ๋อถ้าเกิดตามนี้ก็เหมือนภาค3ตอนจบนะก็ถือว่าแนวคิดที่ไม่เลวนะผมว่าไม่แกเป็นไปไม่ได้อะ โอ้ เด็ก4คนกับวิญญาณอีกตัวหนึ่งก็คือวิญญาณตัวนี้เป็นตัวหลักที่ควบคุมให้ไปเข้าไปในตัวไปในเสื้อนั้นนะผม โอ้ยโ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 ยเข้าไปในชุดเอาอย่าโอเคต้องล่อมาสัก3รอบตามใน story จริงๆ เอาสิเอาสิ ใส่เข้าไปในเสื้อเลยจะได้ช็อตเพราะฝนมันตก พอฝนต้องตกตามฤดูกาลเธอก็ต้องโดนช็อตตามที่สมควรจะโดนใช่ไหมล่ะนั่นไงวิ่งเข้าไปแล้วตึ๊บใส่ชุด Springtrap แล้วเราบอกว่าคงไม่มีทางทำอะไรเราได้แต่สุดท้ายก็ช็อตแล้วก็บีบตัวตาย เฮ้ยเจ๋งนะ story ถึงมันจะเป็นแค่ fangame แต่มันก็ ดูพอเป็นไปได้เหมือนกันนะมันเชื่อมโยงชัดเจนดูดีนะผมว่า โอเค โอ้สวัสดีพระเพทจ๋า เธอทำมันงั้นเหรอ หลังจากตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ความยุติธรรมก็ได้ รับการสั่งสอนและได้คือไงเดีย <laughs> เรียกว่าไงเดียความยุติธรรมได้ตัดสินเรียบร้อยแล้ว เธอไปต่อได้เลยไม่ต้องมีฉันนะฉันมีบางอย่างที่ต้องจัดการอันนี้เป็นพระเพทพูดใช่ไหม ก็คือวิญญาณทั้ง5ดวงก็ไปสู่สุคติได้แล้วอะไรนี้ปะโอ้ ขึ้นสวรรค์เรียบร้อยแล้วอ๋อ เดี๋ยว ไฮโซไฮโซ สู่สวรรค์นะผม ส่วนพระเพชรก็ <laughs> จัดการกับตัวนี้ที่หลัง โอเคผ่านไปอีกคืนนะผมแต่ story ไม่จบใช่ไหม ยังค้างคาอยู่เลยเดี๋ยวดูหลังตอนนี้จะมีให้เราเลือกอะไรบางอย่างนะครับผม โอเคฉาก cutscene นะต้อง อ๋อ <laughs> ลอยขึ้นสวรรค์ไปกับโอ้คือซ้ายสุดจะเป็นนั่นน่ะไอตัวเด็กดอกนะผมที่เหลือ4คนน่าจะเป็นตัวทอยผมว่าน่าใช่ตอนนี้ก็เป็นคุณแม่ที่ยิงตัวเองตายไปนะผมโอเคมีกอดด้วยมาม่าแม่จ๋าทุกอย่างต้องไม่เป็นไรนะไมเคิลโอเคจะอ่านมิเชลแล้วเนี่ย นุนนี่ จะไม่ทำร้ายเธออีกแล้วนุนนี่คือ อันนี้อ๋อนี่ไงเมื่อกี้ที่เราเห็นตัว Shadow Bonnie กับลูกด้วย Epilogue โอเคโหโอ้มันเชื่อมโยงกับร้านเฟสแบร์ไฟแน่ๆเลยว่ะแล้วที่ปีต่อมา1987ก็จะเป็น 2,000 กว่าๆนี่ไง โอเคก็คือจะบอกว่าทำไม Springtrap ถึงกลับมาได้ในนี้ปะ ให้ตายเถอะพวกนายสถานที่นี้มันทำให้ฉันหลอนยังไงไม่รู้แฮะมันจะเป็นเสียงคนอื่นนะผมที่เข้ามาเจอที่นี่แล้วก็เจอหุ่นตัวนี้ในห้องลับโอ้ฮะ พวกเราต้องกลับมาที่นี่อย่างนั้นเหรอ พอดีว่าแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ของพวกเราอ่ะได้บอกว่าหลังกำแพงเนี่ยมีห้องลับซ่อนอยู่ตรงนี้นะ ลองจินตนาการดูสิว่าของต่างๆนานาที่ซ่อนอยู่ในห้องนั้นมีอะไรกันบ้างน่ะจะเป็นความลับบางอย่างที่ลึกลับสุดยอดของร้านฟิตแบร์ก็ได้นะ ฮะก็คือเป็นตาม story ของภาค3ที่เขาบอกว่ามีเสียงภาคว่ามีเจอห้องลับห้องหนึ่งที่คุณเข้าไม่ได้นะครับผมก็คือห้องนี้ เฮ้ยมุมมองนี้ผมก็ไม่ได้นึกถึงขั้นนี้นะน่าสนใจว่ะเพื่อนเอ้ยฉันคิดว่าฉันเจอแล้วนะ กำแพงนี้เนี่ยมันดูเปราะๆอ่ะคือดูแบบนาทีข้างหลังมันจะเป็นโล่งๆครับผม โอ้ เปิดแล้วมีเงาด้วย สองคนจะเอกับสปริงแท็บนะผมกับตู้เกมแล้วก็เอกสารมากมายเดี๋ยวก่อนนะนั่นมัน ลืมตาไม่เอ่ย เรียกว่านี้อันนี้ยังคงแคปได้แล้วก็ มันต้องมีค่ามากๆแน่ๆเลยอ่ะ จะไปขายกันเหรอ มาเร็วไปช่วยฉันแบกเจ้านี่กันดีกว่านะเข้าไปในรถโดนแดกไหมเนี่ย คอยดูเถอะขยับได้เพราะวิญญาณสิงอยู่ในนี้ก็เป็นได้ แต่จะว่าไปตัวพระพิกยังไม่รู้ไปไหนนะ ดูสภาพมีเลือดเปื้อนด้วยนะยังกล้าอุ้ย ลุกขึ้นได้ด้วยอ่ะ ฉันอยู่ไหนกันแน่เนี่ย ฟังก์ชันเฉยนะอยู่ก็30 ปีต่อมาเพิ่งทำงาน นี่มันเป็นโอ้โหที่นี่คือเฟสแบร์ไฟที่บ้านผีสิงนะผมนี่มันสถานที่เล็กสุดอะไรกันแน่เนี่ย เฮ้ยชอบ story ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอปีละโอ้ชัดแผนที่ชัดคืนดี6นะครับผมโอเค เรื่องราวของบริเวณนี้จะเป็นไงต่อกันแน่ก็ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะตัดจบแค่นี้หรือเปล่าหรือจะไงกันแน่อาจจะตัดจบแค่นี้ถ้าเกิดว่า part นี้ยาวสั้นยังไงก็ว่าไปนะครับผมโอเค เอาว่ายังไงก็คืนที่6คงมีอีก part หนึ่งผมว่าเพราะผมที่รู้ว่าคือมี2 end อย่างน้อยนะผมอีก2 ending นะครับ โอเคก็เจอกันใหม่คราวหน้ากับเกม Super Five Nights at Freddy's นะครับผมกับ story ของ Springtrap นั่นแหละนะ เป็นยังไงต่อนะครับก็เจอกันใหม่คราวหน้านะครับผมโอเค See you next time ไปแล้วบ๊ายบาย